สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำ ในเช้าวันอังคารที่ 17 ธันวาคมนี้ สิ่งที่ทุกคนคงอยากจะทราบเลยตกลงทองมันจะขึ้นไปได้หรือเปล่า แล้วมันจะมีโอกาสหล่นลงมาให้ซื้อได้ไหม เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ว่าแถวนี้มันมีโอกาสจะปรับขึ้นไม่ได้หรือเปล่า มันติดอะไรอยู่ในตอนนี้นะครับ ขออนุญาตพูด กระชับกระชับนิดนึงนะครับ เมื่อเช้าผมไม่มีเสียงเลย นี่แบบดื่มน้ำอุ่นอะไรมาค่อนข้างเยอะแล้ว เนี่ยอัดมาเลย ไม่งั้นมันไม่มีเสียงบีผมเข้าเรื่องเลยแล้วกันว่าแล้วเช้านี้แหละน้องก๊อฟ มันมีโอกาสจะไปหรือเปล่า ดูนะครับ ขอขอบคุณทาง NGG Trade นะครับ ผู้ให้บริการการซื้อขายทองคำแท่ง 965 และ 94 ตัวเปอร์เซ็นต์ มีระบบโปรแกรมการออมทองด้วยนะครับ โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ ใกล้ๆกับเซ็นทรัลพระราม 3 ก่อนถึงนี่เจอเลยนะครับ สามารถติดต่อการลงทุนได้ที่เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ มีสาขาที่อยู่ตามต่างจังหวัดด้วย ทั้งในกรุงเทพแล้วก็แถบโซนเขาเรียกภาคกลางอะเนาะ แถว อยุธยาก็มีอยุธยาศรีราชาหรือไปทางสายเหนือก็นครสวรรค์ไปใกล้ๆแล้วก็นครปฐมอะไรเงี้ย ล่าสุดก็เป็นเซ็นทรัลภูเก็ตนะครับ ตามเซ็นทรัลนะครับ เรามาเข้าเรื่องกัน เมื่อคืนกองทุน SPDR ซื้อเข้านะครับ 0.29 ตันครับ น้อยมากนะครับ คงทองที่ระดับ 864.19 ตันครับ Net Deposit Net ขายครับ เดือนธันวานี้นะครับ ขายไป 14.36 ตันครับ ตั้งแต่ต้นปีเลยมกราจนถึงปัจจุบันเมื่อเช้านะครับ Net ขายเหมือนกัน 14.92 ตันขายออกนะครับ ภาพรวม คืนนี้มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ โอ้โห นี่มัน สัญญาณ คาดว่าน่าจะขายหมดเลย เริ่มจาก 2 ทุ่มครึ่ง โอ้ ใครเล่น Currency นะ พวกตระกูล Canadian นะครับ พวก CAD พวกนี้เหวี่ยงแน่ๆนะครับ บอกเลย เล่นยากนะ CAD เนี่ย ตอน 2 ทุ่มครึ่งมาเกี่ยวกับทอง Retail Sale Core Retail Sale เป็นยอดค้าปลีกนะครับ ตัวนี้ ตัวเลขเดิม ในส่วนยอดค้าปลีกที่ไม่รวมอาหารและพลังงาน ตัวเลขเดิมติดลบนะครับ 0.4% เอ้ย ไม่ใช่ ขอโทษครับ ขอโทษครับ อันนี้มัน Canadian 0.1% ครับ คาดการณ์ว่าจะประกาศไปที่ 0.4% อย่างนี้คาดการณ์ส่งผลลบต่อทองนะครับ ตอน 2 ทุ่มครึ่ง Retail Sale ตัวเลขเดิม 0.4% คาดการณ์ว่าจะประกาศมาที่ 0.6% อย่างนี้ยอดค้าปลีกหมายถึงคาดการณ์น่าจะส่งผลลบต่อทองนะครับ 2 ทุ่มครึ่ง ตอน 3 ทุ่ม 15 มีประกาศตัวเลข ซึ่งให้ความสำคัญน้อยกว่าช่วง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ 3 ทุ่ม 15 แต่ว่าถือว่ามีนะครับ ในส่วน capacity utilization rate หรืออัตราการใช้กำลังการผลิตนะครับ ตัวเลขเดิม 77.1 ครับ คาดการณ์ว่าจะประกาศมาที่ 77.3 อย่างนี้คาดการณ์ส่งผลลบต่อทองนะครับ Industrial Production เป็นตัวเลขของการผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับ ภาคโรงงานพูดง่ายๆตัวนี้นะครับ ตัวเลขเดิมติดลบ 0.3% ครับ คาดการณ์ว่าจะประกาศมาที่ 0.3% คาดการณ์ส่งผลลบต่อทองนะครับ ในส่วนภาคอุตสาหกรรมตัวนี้นะครับ 4 ทุ่มมีประกาศตัวเลข Business Inventory นะครับ หรือสต็อกสินค้าคงคลังภาคธุรกิจนะครับ ตัวนี้ตัวเลขเดิม 0.1% ครับ คาดการณ์ว่าจะประกาศมาที่ 0.2% อย่างนี้คาดการณ์ส่งผลลบต่อทองนะครับ ตอน 4 ทุ่ม แล้วก็ NAHB Housing Market Index เป็นดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยออกโดยสถาบันสร้างบ้านแห่งชาตินะครับ NAHB เนี่ย ตัวเลขเดิม 46 ครับ คาดการณ์จะประกาศมาที่ 47 พูดง่ายๆ คืนนี้ประกาศคาดการณ์นะ ถ้าออกมาตามนี้จริงนะครับ ถ้าไม่เซอร์ไพรส์นะ คาดลบต่อทองหมดเลย มาดูข่าว ผมนั่งดูข่าวเมื่อเช้าไม่ได้มีอะไรแบบใหม่ๆมากนะ อันนี้ขออนุญาตเรียนแบบนี้เลย เข้าไปเช็คเครื่องมือ Fed Watch 2 เราจะเห็นเลยว่าเขาคาดว่าคนมองว่าเฟดน่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ ระดับ 95% พูดง่ายๆ ถ้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยล่าสุด 0.25 basis point นั่นหมายความว่าทั้งปีนี้เฟดอัดตั้งแต่กันยา มาจนถึงสิ้นปีเนี่ย โอ้โห พูดยังไม่ได้ครึ่งทางเลย เสียงจะหายแล้ว ทนฟังหน่อยนะครับพี่ ถ้าหากว่าเขาปรับลดจริง โอกาสส่งผลบวกต่อทอง เป็นความเห็นส่วนตัวเลยนะครับ ถ้าปรับลดนะ สูงมากที่จะส่งผลบวกต่อทอง เท่ากับว่าปีนี้ทั้งปีจะปรับลด 1% เลย ปีนี้นะครับ แล้วตลาดให้ความสนใจเรื่องอะไรอีกอะในตอนนี้เขาก็จะรอฟังความเห็นของบรรดาประธานเฟดนะครับ คนที่มีอำนาจลง dot plot หรือลงคะแนนว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ แล้วปีหน้าจะลดอีกเท่าไหร่อะไรพวกนี้ครับ ก็เขาก็มารอดูสัญญาณเรื่องพวกนี้ มีข่าวที่น่าจะส่งผลเพิ่มมีอะไรบ้าง อ๋อ ผมอยากให้พี่ๆดูเรื่องยุโรปไว้นิดนึง ฝรั่งเศสเพิ่งจะเปลี่ยนนายก เยอรมนีจะยุบสภาอีกแล้ว ข่าวแต่ละอย่างเนี่ยค่อนไปในทางเอื้อนะครับ ต่อทองนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมการเมืองอะ เวลาระบบเศรษฐกิจพวกนี้มันเอาแน่นอนไม่ได้เนี่ย ทองมันจะส่งผลหมดเลยนะ ทองจะเซนซิทีฟต่อสงคราม การเมืองเศรษฐกิจอะไรที่หนักๆ ยกตัวอย่างสึนามิอะไรเงี้ย โอ้โห เป็นเรื่องเลยนะพี่นะครับ แต่ตอนนี้ราคามันดูขึ้นมันก็ขึ้นไม่ได้ ลงมันก็ ลงไม่แบบไม่ลงไม่หลุด สิ่งที่เขาอยากเล่าให้พี่ๆฟังตอนนี้ อยากให้ดูในมุมของเศรษฐกิจ ยกตัวอย่าง ดาวโจนส์ พี่ครับ ดาวโจนส์ติดลบนะครับ S&P 500 NASDAQ พวกนี้บวกหมด ในส่วนของ NASDAQ นี่บวกระดับเปอร์เซ็นต์กว่านะครับ ขึ้นมาระดับ 200 กว่าจุด แต่พอเราไปดูในมุม ตลาดยุโรป ยุโรปนี่คือแดงทั้งกระดาน อันนี้มัน 8:30 กว่าเรา มันเริ่มเห็น ว่าเช้านี้บ้านเรามันเกิดอะไรขึ้นรอบบ้านเราเอเชียมันเป็นยังไง สิ่งที่เขาเห็นในตอนนี้คือส่วนใหญ่มันลงหมดเลย น้ำมันก็ลงหมด ทองก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับผมพูดแล้วผมเข้าเรื่องทองเลยดีกว่า ข่าวใหม่มันไม่มี มันมีประมาณนี้แค่นั้น นอกนั้นเป็นข่าวเดิมครับ ผมนั่งอ่านมาสักพักแล้ว มีแต่ข่าวเก่า เมื่อวานสมาคมมีการปรับราคาทั้งหมด 3 ครั้ง 42,900 เปิดราคาไหนปิดราคานั้นรับซื้อคืน 42,800 โดย Gold Spot เมื่อวานเปิด 2,654 นะครับ ปิด 2,690 2,659.5 ในขณะนี้ เดี๋ยวนี้นะครับ 2,656 ก็อีกสักพักหนึ่งพี่ เดี๋ยวเขาก็น่าจะเปิดแล้ว สมาคมเขาเปิด 9 โมงนิดๆเลยนะ ประเด็นคือวันนี้บาทอ่อน บาทไม่ใช่3 บาทไม่ใช่3415ที่เปิดนะ บาทจะใกล้เคียงแถวเนี้ย 0 05 06 04 ที่เห็น ราคาอาจจะ ไม่น่าเปลี่ยนแปลงได้นะ เพราะมันขยับไม่เยอะ มันขยับน้อยมาก พี่ดูเด็54 59แทบจะเป็นราคาเดียวกัน แล้ววันนี้แหละ มันจะเปลี่ยนนะ ไม่รู้อะ ผมว่า เปลี่ยนก็น้อย แต่คิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงมากกว่า เพราะตลาดเขารอปัจจัยใหม่ ที่มีผลกระทบเพื่อนำข่าวมาเล่นเอาง่ายๆนะครับ เอามาดูในส่วนค่าเงินบาท พูดแบบเดิมทุกวันก็กลัวเบื่อ วันนี้ลองเล่าง่ายๆให้ฟังบ้าง อันนี้เป็นกราฟค่าเงินบาท ทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement วัดหาเป้าขึ้นชุดใหญ่ 1 ชุด วัดหาเป้าลงระยะสั้นชุดเล็ก 1 ชุดความยาวจะไม่เท่ากัน สิ่งที่พี่ๆเห็นคือ การนับ คลื่นของ Elliott Wave ถ้าเราจะนับเป็นสามเหลี่ยม จะเป็น diagonal จะเป็น leading diagonal หรือ ending diagonal เนี่ยนะครับ มันจะประกอบไปด้วย 5 คลื่นเสมอ ยกตัวอย่าง X ขึ้นมา A ถอย B วิ่งขึ้นมาเป็น C ฟังดีๆนะครับ ตีเส้น trend line เช็คจากความสูงเดิมไปความสูงถัดไปเห็นไหมครับ ที่มันสูงกว่า แล้วขึ้นไปสูงกว่า แบบนี้ลาก ไม่ผ่านเริ่มถอย ตีเส้น trend line เช็ค นับเป็น A เป็น B เป็น C เป็น D สีขึ้นแล้วถูกไหมครับ ฉะนั้นถ้าเป็นมุมมองความเห็นของผม พอเราวัดด้วยฟิโบนัชชีถ้าใครแบบไม่เข้าใจในเรื่องพวกนี้พี่ลองนั่งฟังดูก่อน เดี๋ยวจะเริ่มจับใจความได้ด้วยตัวเอง อันนี้ผมมาสอนให้ พี่ดูนะ ไม่ผ่าน C ขึ้นมา D ไม่ผ่าน trend line เส้นนี้สำคัญมาก ถ้าหล่นลงมาไม่ได้หลุด ถ้าไม่ได้หลุดแสดงว่าแนวรับบริเวณชุดนี้ 33.60 ตังค์ 33.30 ตังค์ แถวนี้น่าจะเป็นรับที่แข็งเลย ถ้ารับแถวนี้แข็งจริง ตอนนี้เขาอยู่ต้านพอดีเลยพี่ 34.07 อ๋อ ตอนนี้อยู่บาทอยู่ 34.02 ด้วยซ้ำ ถอยลงมาชุดนี้หลุดเส้นนี้หรือเปล่า ถ้าถอยลงมาไม่หลุดเส้นนี้ โอกาสที่ค่าเงินบาทจะวิ่งให้ครบ 5 คลื่นจะสูงมาก พอเราตีเส้น trend line ชุดนี้ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดมันวิ่งขึ้นมาเกิน 34.07 เกิน 35.28 แล้วน้อง เราก็ตีเส้น trend line เช่นนี้ สัมผัสกันเห็นไหมครับ ลากขึ้นไปเลยครับ ถ้าผ่านเส้นนี้ได้ เขาจะวิ่งหาเส้นนี้ครับ ง่ายไหม ง่ายแค่นี้เลยนะครับ ผ่านเส้นนี้เมื่อไหร่แค่นั้นสำหรับค่าเงินบาท เป้าจะอยู่ประมาณนี้เท่าไหร่เนี่ย36 36บาท50เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมว่าขาดคลื่นอีกคลื่นหนึ่ง แต่มันจะออกมาในหน้าไหนเนี่ย ผมไม่รู้ ถ้าไม่หลุด trend line เส้นนี้ผมมองขึ้นอย่างเดียว ผมรู้แค่นี้นะครับ รอบก่อนหน้าเนี่ย มันไม่ควรจะหลุดเลยนะ 34 บาท แต่ด้วยดอลลาร์ที่อ่อนค่าสนับสนุนบาทแข็ง โปรที่ไหลเข้ามาในประเทศเรามันเยอะมากครับ ฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติเลยที่บาทมันจะแข็งเร็วมาก มันเป็นกลยุทธ์ของธนาคารแห่งประเทศไทย ที่เขาต้องควบคุมเรื่องค่าเงินบาท แต่บ้านเราอ่ะมันไม่เอื้อที่จะทำให้บาทแข็งขนาดนั้น เพราะบ้านเราพึ่งพาการส่งออก พึ่งพาการท่องเที่ยว บาทแข็งค่ามากๆ เราเสียเปรียบในดุลการค้ามาก ฉะนั้นถ้ามองในมุมเศรษฐกิจเขาจะไม่ให้บาทแข็งนานนักครับ จบ แข็งไม่นานก็วิ่งขึ้นบาทอ่อน จบเลยสำหรับค่าเงินบาท ก็ถ้าบาทอ่อนค่าจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูว่ามันสามารถคิดแบบใหม่ได้นะ XAU ใน time frame 1 ชั่วโมง ตอนนี้ 8 โมง 7 โมง 6 โมง ผมมานั่งอ่านข่าวแล้วไม่ทันแต่เสียงมันไม่ได้พี่ เสียงแย่มากนะครับ นี่ดีขึ้นแล้วนะ 8 โมง 7 โมง 6 โมง สิ่งที่อยากจะเรียนพี่ๆคือในภาพนี้ทำการวัด ฟิโบนัชชีแบบ projection วัดหาเป้าลงอยากจะรู้ครับว่า เอ๊ะ ไอ้ที่มันหล่นลงมาเนี่ยชุดเนี้ยแล้วเด้งน้อยๆมันไปไม่ได้ เห็นไหมครับ เด้งก็เด้งขึ้นได้น้อย ลงก็เด้งขึ้นได้น้อย เป้าลงจะอยู่ถึงไหน เป้าลงมาเจอไปหมดแล้วครับ 2,600 โซน 47 ถึง 2,641 แถวนี้ ตอนนี้อยู่ 2,656 ซึ่งยืนสูงกว่า 2,652 ขึ้นมาแล้ว เป็นความเห็นส่วนตัวผมแล้วกันครับ แท่งเทียนอันนี้เล่าให้พี่ฟังนะครับ พี่เห็นแท่งเทียนพวกนี้ใช่ไหมครับ ถามว่าก๊อฟแถวนี้ซื้อไม่น่ากลัวหรือน้อง ก็มันได้แต่ช่วงเล่นสั้นอ่ะ เพราะถ้าเกิด sell แถวเนี้ย ไม่ใช่ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดมันเบรกเส้น trend line เส้นนี้ขึ้นไปได้ มีราคาไหนก็ต้อง cut ทิ้ง เพียงแต่ว่าคนที่เทรดเป็น scalping เป็น scalping แคบๆเนี่ย แท่งเทียนทั้งหมดเลย เคลื่อนที่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย บ่งบอกว่ายังมีโอกาสพักตัวลงได้อยู่นะครับ สถานการณ์ตลาดในตอนนี้พี่ดูนะ อันเนี้ย876 อันเนี้ยวันนี้มันเพิ่งเปิด 3 ชั่วโมง พี่ดูเมื่อวาน เนี่ยเมื่อเช้าของเมื่อวานนะ เนี่ยเปิดตลาดมาวิ่งขึ้น 6 โมง 7 โมงเนี่ย หลังจาก 8 โมงก็วิ่งแล้วก็ไล่ขึ้นทั้งบ่ายยันกลางคืนแล้วถอยกลับมาใหม่ แสดงว่าตลาดมันเคลื่อนที่อยู่ในกรอบแคบมาก โดยมีแนวต้าน 2,656 นี่พูดเหมือนเมื่อวานเลยนี่ 56 ถึง 60 61 เนี่ย เมื่อวานขึ้นไป 2,664 65 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันเป็นโซนต้านนะพี่ พอมันไม่ผ่านมันก็ถอยลงมาใหม่ ประเด็นคือแล้วถ้าเกิดเราจะรู้ได้ไงอ่ะก๊อฟว่าเขามีโอกาสจะปรับตัวขึ้น เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ความสูงที่เกิด lower high พี่เห็นไหมครับ lower high เตี้ยลงมาหมดเลย ถ้ามันจะมีสัญญาณหรือสัญญาณบางอย่างจะบอกว่า เฮ้ยก๊อฟมันอาจจะปรับขึ้นแล้วนะ มันต้องเบรก ง่ายไหมครับ ง่ายแค่นั้นเลย แล้วตอนนี้มันจะมีโอกาสปรับขึ้นได้หรือเปล่า จุดต่ำพี่เห็นไหมครับที่เกิด lower low เนี่ย อันนี้จุดต่ำนะครับ เกิด lower low lower low ปรับตัวเด้งขึ้น ไม่มี lower low อันเนี้ยอนุมานว่าแถวเนี้ยจะให้ sell เหรอราคาแถวเนี้ย sell ไม่ลง ซื้อ ตัดสินใจง่ายกว่าเพราะจุดต่ำมันยังไม่เกิดจุดต่ำใหม่ มันเกิดปรับตัวขึ้นความสูงมันเกิด higher low ก็จริงพี่เห็นไหมครับเอ้ย lower high ก็จริงแถวเนี้ยจุดต่ำมันเตี้ยลงนะ แต่การที่จุดต่ำตรงนี้มันเริ่มยกขึ้นเห็นไหมครับความสูงเตี้ยลงจุดต่ำยกขึ้น ก็รอเบรก รอเบรก ถ้าเบรกได้จริงผมมองเป้าแถวนี้ครับ 2,686 เพียงแต่ว่า ก็ตอนนี้มันยังไม่เบรก มันตอบไม่ได้ ว่าตกลงมันจะเบรกหรือไม่เบรกถ้าเบรกก็เป้าอยู่นี่เลย ลองเบรกดูก่อนจุดเนี้ย เพียงแต่ว่าตอนนี้แท่งเทียนเคลื่อนที่อยู่ใต้นี้มันบอกไม่ได้ มันฟันธงให้ไม่ได้ว่าขึ้นแน่นอนครับพี่โหอันนี้ไม่รู้ละ จริงๆพูดภาพนี้ภาพเดียวจบเลย เพียงแต่ว่า ราคาแถวนี้ครับพี่ดูนะครับเนี่ยแถวนี้มันไม่เกิดจุดต่ำถูกไหมครับ แถวนี้มันเป็นโซนรับเนี่ย ให้ดูอีกภาพหนึ่งจริงๆพูดภาพนี้ผมพูดจบแล้วนะครับเนี่ยดูนะพี่ อันนี้คือแท่งละ4 ชั่วโมง นี่คือแท่งวันนี้ แท่งละ4 ชั่วโมง6 4 24 1 2 3 4 5 6ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี้ยคือ1วัน พี่ดูนะครับ 2,640 กว่าวิ่งขึ้นไปโซน 2,660 นิดๆถอยกลับลงมาตอนนี้อยู่ 2,656 กรอบมันแคบมาก บริบทในตอนนี้สิ่งที่เราสามารถวัดได้อันนี้ผมสอนให้นะครับทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement วัดหาเป้าลงครับ วิ่งขึ้นอันนี้ไม่อยากรู้ละ รู้แต่ว่าปรับตัวลง แล้วเริ่มเด้งตีเส้น trend line เช็คแบบง่าย ขออภัยครับเส้น trend line จุดต่ำชนกันพี่เห็นไหมครับลากขึ้นไปเลยครับลากแบบไม่สนใจอาจจะชนอะไรก็ไม่รู้ไปเถอะนะครับ ลากไปเลยสิ่งที่เราเห็นคือ ล่วงลงมา test เส้น trend line เด้งกลับ test เส้นเด้งกลับ test เส้นเด้งกลับเหมือนจะไปให้ได้ เจอแรงขายแท่งเดียวมาพร้อม volume ตึ้ม จากโซน 2,680 กว่า โซนนี้ครับ แล้วก็กระหน่ำลงมาเลยโป๊ะ หลุดเส้น trend line เลยพี่เห็นไหมครับ หลุดเส้น trend line 1คะแนนหลุดเส้นค่าเฉลี่ย2คะแนนเนี่ยพี่เห็นไหมครับ แรงขายพี่ลงแบบมี volume ขวางไม่ได้นะจำไว้นะครับเมื่อไหร่ที่ลงแบบมี volume หรือขึ้นแบบมี volume เนี่ยพี่ดัก sell เลยแล้วกัน ห้ามคิดเลยนะโอกาสบาดเจ็บสูงมากเนี่ยจำได้ไหมครับที่เราตีความสูงสัมผัสกันตรงเนี้ย จุดต่ำสัมผัสกันอ่ะมันเป็น symmetrical triangle เป็นสามเหลี่ยมเลือกทางแล้วมันเบรก พร้อม volume มันก็ไปเลย ฉะนั้นตอนนี้มันลงเป็นแบบมี volume ขวางไม่ได้ สิ่งที่ทำได้คือรับถัดไปหาให้เจออยู่ตรงไหนเราหาจังหวะซื้อเอา เด้งก็ กำไรกี่เหรียญกันแล้วแต่ชอบแต่ละคนแล้ว อันนี้พูดไม่ได้เข้าข้างเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วสถานการณ์เนี้ยกอล์ฟเนี่ยเส้นเนี้ยน้องพูดมาพี่รู้แล้วเนี่ย จากแนวรับสำคัญพอหลุดออกมาปุ๊บเป็นต้านแล้วนะครับพี่ แนวต้าน 2,669 ตีเลขกลมๆ 70 เบรกได้ 82 จำแค่นี้ก็พอ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยเขาไม่อยู่อ้าว 2,656 มันอยู่ต้านพอดีเลย มันผ่านหรือไม่ผ่าน ตอบไม่ได้ ตอบได้อย่างเดียวคือ trend line เส้นนี้พี่เห็นไหมครับ ลากเส้นเลยครับ สัมผัสจุดต่ำลากโชะไม่หลุดเลยอ้าวถ้าไม่หลุดอย่างนี้โอกาสจะ sell เหรอ จะหล่นลงมาแบบนี้หรือเปล่า เป็นเรื่องที่ผมก็ตอบพี่ไม่ได้ ผมตอบพี่ได้ในตอนนี้คือ ถ้าจะขึ้นต้องผ่านมาถึงต้าน ถ้าพยายามขึ้นแล้วผ่านไม่ได้มันจะตีอยู่แบบนี้ หรือหลุดอ้าวพี่ดูง่ายๆอ่ะถ้าพี่ sell กันเอาเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยแถวเนี้ยถ้าไม่ลงวิ่งปรับตัวขึ้น สูงกว่า trend line เส้นนี้ครับ ผมตีเลย 2,670 ก็ได้ ถ้าใคร sell นะ เกิน 2,670 พี่เตรียมมอบตัวได้เลย เพราะโอกาสที่แถวเนี้ยมันเป็นการขึ้นจะเบรกหรือทุบต่อมันอยู่ที่ราคาแถวนี้ แต่ละคนอันนี้ก็พูดจบแล้วนะครับ แต่ละคนนะพี่ทั้งโลกเนี่ยไม่มีใครมองเหมือนกันเป็นไปไม่ได้ หรือแม้แต่พี่ที่ดูกับอยู่บางคนนะ คุยกันหรือฟังในสิ่งที่น้องพูดอยู่ อาจจะคิดคล้ายๆกันกับผมก็ได้ หลายคนอาจจะมองว่าโอ้ยดูมันขึ้นไม่ได้ ยังไงมันก็ต้องลงชุดแบบนี้ ก็คิดได้ไม่ได้ผิดเลยครับ ฉะนั้นเรื่องที่ผมเล่าให้พี่ๆฟัง ผมไม่ได้มาเป็นตัวชี้วัดว่าผิดจากผมคือไม่ใช่ไม่จริงเลยนะ ในสิ่งที่พี่ๆคิดอะพี่อาจจะถูกมากกว่าผมด้วยซ้ำไปก็ได้ คนเราเวลาเทรดเนี่ย มันไม่มีใครเก่งกว่าใครครับ อันนี้ต้องเรียนให้ทราบก่อน ใครละเอียดกว่าใคร ใครมีประสบการณ์เจอมาแบบไหนแล้วตัดสินใจแบบนั้นมากกว่าจบ แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าสิ่งที่ผมพูดให้ฟังจะมีประโยชน์นะเส้นนี้เอาง่ายๆ สรุปเลยก็ได้ไหนดูเวลากะจะพูดสัก 7-8 นาทีด้วยซ้ำพี่ ผมเจ็บคอไม่ไหว แต่ด้วยคนรอเยอะ ทีมงานก็บอกพี่ก๊อฟคนรอ ถ้าไม่หลุดเส้นนี้ ผมว่าไม่ลง ลงมาอย่างแย่ก็ 2,000 เท่าไหร่อ่ะ 600 เนี่ยโซนเนี้ยเนี่ย 2,620 กว่าโซนเนี้ยถ้าจะหลุดแล้วมันจะซื้ออีกทีก็ซื้อประมาณนั้น แต่ถ้าหลุดถือว่า worst case scenario แย่สุด 2,600 หลุดไม่ได้ เป็นอันขาดงานใหญ่ งานช้างงานม้าเลยนะพี่บอกไว้ก่อนนะครับ จบแล้วครับสำหรับเช้านี้ ขอขอบคุณพี่ๆผู้สนับสนุน ทุกท่าน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณทีมงานทุกๆคนที่อุตส่าห์เมตตา ช่วยผมนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณทาง NGG Trade ผู้ให้บริการการซื้อขายทองคำแท่ง ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์9จะซื้อกลางวันจะซื้อกลางคืนเพื่อไม่พลาดจังหวะในการซื้อขาย ก็ ฝากด้วยครับโชคดีเป็นของพี่ทุกๆคนครับผม